George Soros บอกกับ SilentRich ว่า คุณกำลังโดนล้างสมอง คุณไม่ได้จน เพราะไม่มีเงินแต่คุณจนเพราะคุณเชื่อในสิ่งที่เขาอยากให้คุณเชื่อ George Soros เคยบอกกับ SilentRich ว่า Narrative คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงิน มันไม่ยิงใส่คุณแต่มันฝังอยู่ในหัวคุณ ตั้งแต่คุณยังไม่ทันรู้ตัวคุณถูกสอนว่าเก็บเงินในบัญชีปลอดภัย ขยันแล้วจะรวย เป็นหนี้คือเรื่องผิด ใช้จ่ายอย่างประหยัดจะมั่งคั่งในระยะยาว แต่ George Soros รู้ว่า ระบบนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกคนรวย มันแค่เลี้ยงคนให้อยู่ในกรอบด้วยคำพูดที่ฟังดูดี แต่ไม่จริงคนส่วนใหญ่ ไม่ได้จนเพราะโง่แต่เพราะไม่เคยตั้งคำถาม กับสิ่งที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ พวกเขาคิดว่าตัวเองกำลังคิดเอง ทั้งที่จริง เขาคิดตาม narrative ที่ถูกฝังไว้ Soros ไม่เคยเดินตามคำพูดคนส่วนใหญ่เขาทำกำไรจากสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าคิดสวน เขารวยจากการเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่จะคิดผิดในจังหวะเดนิยอวกัน ติดตาม SilentRich ไม่ใช่พื้นที่สำหรับคนเชื่อทุกอย่างที่เคยถูกสอน แต่มันคือพื้นที่ของคนที่กล้าถอดโปรแกรมเก่า เพื่อเริ่มสร้างคอว หามั่งคั่งด้วยความเข้าใจจริง ถ้าคุณไม่อยากจนเพราะความเชื่อคุณต้องเริ่ม ไม่เชื่อทุกอย่างที่ทำให้คุณอยู่กับที่